ผมขี่มอไซค์มาบนเขาใหญ่ที่ ก.ม. 33 ไม่นานนัก ผมก็บังเอิญเจอกับน้องเก้งป่าตัวน้อย น้องกำลังหากินอยู่บริเวณนั้น ผมจึงค่อยๆย่องเข้าไปใกล้ๆน้อง ผมห่างจากน้องประมาณ 6 เมตรเองนะครับ ผมยืนเงียบๆ พร้อมกับใช้มือถือถ่ายภาพน้องไปเรื่อยๆ เก้งน้อยตัวนี้รู้ตัวนะครับว่าผมกำลังแอบถ่ายภาพน้องอยู่ แต่เก้งน้อยตัวนี้ก็ไม่มีท่าทีที่จะตกใจหรือกลัวอะไรผมเลย เก้งน้อยก็หากินต่อไป ส่วนผมก็แอบถ่ายภาพน้องอยู่อย่างเงียบๆต่อไปเช่นกันครับ ผมถ่ายภาพไปก็ยิ้มไปอย่างมีความสุข ซึ่งเป็นความโชคดีมากๆของผมที่ได้เจอโมเมนต์น่ารักๆแบบนี้ ในระหว่างการถ่ายภาพความประทับใจนี้ ผมก็นึกอยู่ในใจว่า เก้งน้อยตัวนี้กับผม ใครจะแยกย้ายออกจากจุดนี้ก่อนกัน จนเวลาล่วงเลยไปประมาณ 30 นาที ผมเป็นคนที่ต้องยอมแพ้เก้งน้อยตัวนี้ เพราะว่าผมเริ่มหิวข้าวแล้ว ประกอบกับผมถ่ายภาพความประทับใจนี้อย่างจุใจแล้ว ผมจึงต้องบอกลาน้องเก้งผู้น่ารักตัวนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ หากชอบคลิปแนวนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ